สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการสำรับชายแดนใต้ ดิฉันนางสาวอัสรินดาปาเดะ
ส่วนดิฉันนางสาวฟาติฮะห์ เจะหะ
ค่ะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงเดือนรอมฎอน ซึ่งถือเป็นเดือนอันประเสริฐของชาวมุสลิมทั่วโลกนะคะ เป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวผลบุญ ผ่านการถือศีลอด การละหมาดตะเราะเวียะห์และการทำกิจกรรมต่างๆอีกมากมายค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวมุสลิมปฏิบัติตามหลักศาสนาในช่วงเวลาอันสำคัญนี้ค่ะ
ค่ะหนึ่งในเอกลักษณ์ของเดือนรอมฎอนคือการที่ผู้คนออกมาหาของกินในก่อนเวลาละศีลอด หลังจากที่ถือศีลอดมาเป็นเวลาทั้งวัน ซึ่งในวันนี้ทางทีมงานได้ลงพื้นที่ และพาไปชมบรรยากาศของตลาดรอมฎอนแห่งหนึ่งในจังหวัดยะลาที่มีความหลากหลายของอาหารที่เตรียมพร้อมให้ทุกท่านได้ลิ้มลองรสกันค่ะ เราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับดิฉันนางสาวอลิสดามาลี และในวันนี้นะคะ ดิฉันพาทุกคนมาอยู่ณตลาดนัดรอมฎอนแห่งหนึ่งในจังหวัดยะลาค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศผู้คนมากมาย และมีอาหารที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวาน หรือว่าอาหารวัฒนธรรมของชาวมุสลิมนั่นเองค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศ ตลาดนัดรอมฎอนที่ตลาดเก่านะคะ ว่าจะคึกคักขนาดไหนเรามาชมกันเลยค่ะ
ในตลาดรอมฎอนแห่งนี้มีอาหารมากมายให้เลือกสรร เช่น ไก่กอและ โรตีมะตาบะ ข้าวยำ โรตีปาแย กล้วยทับ และของหวานต่างๆ ซึ่งตลาดรอมฎอนแห่งนี้เป็นไฮไลท์ที่สำคัญของจังหวัดยะลาในช่วงเดือนรอมฎอน
อีกหนึ่งความพิเศษที่เราต้องการนำเสนอนะคะ ก็คือร้านโรตีบากาค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่ไวรัลและได้รับความนิยมกันอยู่ช่วงนี้นะคะ ทีมงานของเราได้ไปสัมภาษณ์นายอมรแกมะค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนั่นเอง เราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ
โรตีที่นี่ขายมานานหรือยังคะ
Lama dah jual 3 tahun dah. 3 tahun dah dengan tahun ni.
แล้วโรตีที่นี่มีความพิเศษจากโรตีอื่นอย่างไรบ้างคะ
Ya tak serupa dengan lain roti hok sini ya lembut. 2 hari 3 hari lembut lagi dia tak guna. Tapi nam keng ya tu tahan sehari ya, tapi roti dia boleh 3 hari. Kalau dia lembut je ini apa 3 hari ni tak kerah.
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ผลตอบรับ molek tahun ni molek ada ทุกๆปีlah. Baik molek คูณ2คูณ3 naik lu. Sebab di dang sebab dia duk long sosial apa itu lah. Dia mau duk turut hari. Pafak rap hiu perama.
ค่ะโรตีที่นี่เป็นโรตีสูตรต้นตำรับของ จากดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะ
Ha, ya asal-asal ya ada waris duk jual roti. Ha, betul ambil suk dia lah mari. Mari prak mula, mari ke mula.
แล้วทำไมถึงมีแค่ช่วงเดือนพิเศษเดือนรอมฎอนอย่างเดียวคะ
Ya bulan ปกติtu tak jual roti sebab jual ye. Jual ye ni. Ha, jual ye sini ya dua saka dah jual ye. Lepas tu ปกติ bulan puasa tu pi dia roti. Lepas tu duk saja bulan puasa. Lepas tu mikir puas-puas mula-mula mikir nak buat puas-puas dek tu lah. Buat pergi buat hari dang. Lepas tu radai di teluk pada dengan ye lagi. Jadi banyak ya pula bulan. <laughs>
ค่ะและนี่ก็คือเสน่ห์ของอาหารวัฒนธรรมชายแดนใต้ที่มีให้เห็นแค่ในเดือนรอมฎอนค่ะ
โรตีบาการานี้นะคะ ราคาเพียงชุดละ 45 บาท หรือใครต้องการทานโรตีเปล่า ราคาเพียงชิ้นละ 10 บาทค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนสีโรรส 4 ตำบลสะเตง อำเภอเมือง จังหวัดยะลาค่ะ และท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ 0932749867 ค่ะ
ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปชมคลิปจากอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากเพจดาวดาวอโลนที่ได้เดินทางมาท่องเที่ยวและศึกษาความหลากหลายของอาหารพื้นบ้านใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในคลิปนี้เราจะได้เห็นอาหารพื้นบ้านที่ขายมานานกว่า 10 ปี และปัจจุบันสามารถหาซื้อได้ยากมากเลยค่ะ
รับชมคลิปกันเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดาวดาวอารมณ์ค่ะ วันนี้ดาวดาวจะพาไปทัวร์ร้านเด็ดร้านดังในช่วงเดือนรอมฎอนมีครั้งเดียวในปีนี้ค่ะ รสชาติมันเป็นยังไงคะรสชาติ
รสชาติก็จะมีความหวานเค็มกลมกล่อมอะค่ะ
น่าจะอร่อย แล้วก็เขาจะมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ก็จะมีใบนะคะ ใบเมี่ยงแล้วก็จะมีกุ้งแห้งนะคะ ถั่ว
ถั่ว
มะพร้าวที่เป็นหัวใจหลักของเมี่ยงคำนะคะ อันนี้เราก็จะมีการคั่วเองนะคะ แล้วก็ จะมีเครื่อง มะนาว หอมแดง พริก นะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม สูตรเด็ดของที่ร้านนะคะ
คิดสูตรมาเองใช่ไหมคะ
คิดสูตรมาเองค่ะ อันนี้ไม่เหมือนใคร
ที่นำเสนอขายอาหารในคลิปนี้ตั้งอยู่ที่ เยื้องปั๊มน้ำมันปตท.มาร์กัสยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา และขายในราคาเพียงถาดละ 40 บาท ซึ่งสามารถทานได้ถึง 10 คำ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลข 0800361235 สำหรับวันนี้เราก็ได้เห็นอาหารที่มีบางส่วนในเฉพาะเดือนรอมฎอน ซึ่งสามารถลิ้มลองได้แค่ปีละครั้ง ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะที่เราไม่ควรพลาด
ใช่แล้วค่ะ การมาที่ตลาดรอมฎอนนะคะ ไม่เพียงแต่เป็นการร่วมกิจกรรมทางศาสนา แต่ยังเป็นการสัมผัสวัฒนธรรม และอาหารอันหลากหลายของ 3 จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ ที่เราเนี่ยสามารถพบเห็นและลิ้มลองได้เฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอนเท่านั้นค่ะ อย่าลืมไปเยี่ยมชมตลาดแห่งนี้ และสัมผัสความพิเศษของอาหารพื้นบ้านกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรายการสำรับชายแดนใต้ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ